หลังจากนี้เวทที่ถูกคัดลอกจะนับ จะนับสำหรับภารกิจเล็งเป้าหมาย เช่น เอสเรียลทาริกจะนับสำหรับ หลังจากนี้เวทที่ถูกคัดลอกจะนับสำหรับภารกิจเล็งเป้าหมาย เช่น เอสเรียลทาริก จะนับสำหรับลำแสงลักซ์และจะทำให้แต่งเติมทำงานด้วย <laughs> มึงใช้ Google Translate แปลมาปะเนี่ย ฮัลโหล
คุณกำลังอยากได้ skin สวยๆ และบอร์ดเจ๋งๆ ที่ออกมาใหม่อยู่ใช่ไหม นี่เลยผมขอแนะนำ Noti Shop ร้านเติมเกม lor ราคาถูกมาก ถูกกว่าเติมเองแน่นอน เพียงใช้แค่ ไอ ดี และ Password สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย เครดิตเพียบ ตัวผมเองก็เติมกับร้านนี้เนี่ยแหละครับ ส่วนเกมมือถือเกมอื่นๆ ทางร้านเขาก็รับเติมนะ สามารถทักไปสอบถามได้ทั้งทาง Facebook และทาง ไลน์ ของทางร้านได้เลย แล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาจากโดมนะครับ เขาจะได้สนับสนุนผมไปนานๆนะ
สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับเป็นแค่ไฮไลท์ที่ผมตัดออกมาจากการสตรีมสดของผมเท่านั้นนะครับ ใครที่อยากจะรับชมความมันเต็มๆเนี่ยสามารถตามไปดูผมใน Twitch ได้เลยนะ ช่อง DomeWoranartChannel ครับผม ผมเนี่ยสตรีมอยู่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ตั้งแต่ สามโมงเป็นต้นไป และถ้าเกิดวันนี้พร้อมกันแล้วไปดูคลิปกันต่อเลยครับ Patch Note สามจุดหนึ่งศูนย์ สอดแนมจะไม่เป็น keyword ที่สร้างได้อีกต่อไป อย่างนี้ส่งผลนะครับเขาบอกว่า Scout เนี่ยจะไม่สามารถเป็น keyword ที่จะสร้างได้จากพวก Hexcore Upgrade แล้วก็ Pantheon แล้วก็ Arsenal อีกต่อไป อย่างนี้หมายความว่า deck ที่ใช้อะไรพวกนี้ที่มันเป็น generate keyword อ่ะมันจะกากลงอย่างเช่น Arsenal สมมติ Arsenal เนี่ยสุ่มได้ keyword Scout กับ Elusive เนี่ย ก็คือ bye bye อ่ะคุณคุณเลิกเลิกสู้กับมันได้เลย Scout Elusive Spell Shield คือจบ แล้วตัวของ Pantheon กับตัวของ Victor ก็เหมือนกันนะครับ จะไม่ได้ Scout แล้วก็จะทำให้ความโหดร้ายในการเล่นเกมบุกถูกลดทอนลงไปค่อนข้าง ประมาณนึงเลยนะ นั่นแหละก็คือให้เหตุผลว่า Scout โหดเกินไปก็เลยตัดออกนะครับ เวทที่ถูกคัดลอกจะนับเป็นการเล่นแล้วอ่ะอันนี้เอ่อทาง พี่น้ำแข็งใสนะครับลูบิงซูเขาออกมา spoil แล้วนะครับว่า ตัวเวทที่คัดลอกเนี่ยจะนับว่าเป็น play แล้วก็คือคาม่าทาริก Mirror Image Jayce อะไรอย่างนี้ ก็หมายความว่าต่อไปเนี่ยอย่างที่ผมเคยพูดพูดไป Jayce Heimer ก็จะมาแน่ๆนะครับ เพราะว่า Jayce มันจะ double spell cost หกใช่ไหมแล้ว spell cost หก สองครั้งก็เท่ากับว่า Heimer ได้หุ่นยนต์ตี Elusive สองตัวก็คือโหดมาก และที่สำคัญผมว่าที่จะมายิ่งกว่า Jayce Heimer คือ Jayce Lux เพราะว่า Lux ก็จะได้ Final Spark สองอัน คือ Final Spark มันโหดอ่ะทุกคนมันเคลียร์บอร์ดได้ แล้วมันยังยิงหน้าได้ มันเป็น damage ใช้ได้แบบ flexible มาก Lux Karma ไปเลยขอสี่แสง อ๋อ ก็คือเหมือนประมาณว่า Karma double spell แล้วเสก Final Spark ออกมาเป็น สอง อัน เสร็จแล้วปุ๊บ พอใช้ Final Spark ปุ๊บ อันที่ หนึ่ง มันก็จะเสกออกมาเป็น สอง อัน แล้ว Final Spark อันที่ สอง มันจะเสกมาเป็น สอง อัน ก็เป็น สี่ โคตรเดือด หลังจากนี้เวทที่ถูกคัดลอกจะนับสำหรับภารกิจเล็งเป้าหมาย เช่นเอสเ r ทาริก จะนับสำหรับลำแสงลักซ์และจะทำให้แต่งเติมทำงานด้วย <laughs> มึงใช้ Google Translate แปลมาปะเนี่ย ฮัลโหล อ๋อ เข้าใจแล้ว หมายถึงว่า spell ที่ถูก Copy จะทำให้การนับ progress level up ของ Ezreal นับว่าเป็น สอง progress สมมุติใช้ spell cost สาม แล้วมันถูก Copy ออกมาเป็น สาม สอง อัน ก็เท่ากับว่านับเป็น หก อย่างนี้ลักก็จะ level up เลย นี้แสดงว่า Ezreal ก็จะ level up ได้ง่ายขึ้นนะครับ กับการ Copy Spell แล้ว Lux ก็จะ level up ได้ง่ายขึ้นกับการ Copy Spell Taric เหมือนกัน อ๋อ ก็คือ Augment ได้คูณ สอง ด้วยเพราะว่า Copy ก็นับว่าใช้ สอง ใบไปเลย โอเค เรามาถึงแชมเปี้ยนตัวแรกนะครับผม Ashe เมื่อก่อน Ashe มันจะต้อง freeze ถึงจะนับ progress level up แต่ตอนนี้ถ้าเกิดเราทำให้ unit ฝั่งตรงข้ามเนี่ย Attack เหลือศูนย์ Ashe ก็จะนับว่าเป็นหนึ่ง progress เลยทันทีนะครับ Ashe ก็จะ level up ได้ง่ายขึ้น อาจจะกลับมาเล่นได้ในบาง deck ตัวนี้มันมีอยู่ใน patch ด้วยเหรอ ใน spoil มันไม่มีตัวนี้นี่ Bard มันไม่ได้ปรับ text หรือว่าปรับเงื่อนไขการ level up อะไร แต่ว่าเขาเหมือนแค่มาแบบชี้แจงเพิ่มเติมแล้วก็ปรับนิดหน่อย เขาบอกว่าตอนนี้มันจะนับ unit ที่ buff ตัวเองได้อะเป็นการ level up ของ Bard ด้วยอย่างเช่นตัว Marauder ที่ออกไปตีแล้วบวก stat ตัวเองอะไรประมาณนั้นก็นับว่า Bard ได้ progress level up ด้วย ต่อมา Ezreal โดน nerf นะ เพิ่มเป็น แปด เป้าหมายก็คือกลับไปเป็นก่อนหน้านี้ก็สมควรนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนนี้เขาปรับว่าการ์ดที่ถูก double Ezreal มันจะได้เป็น Target สองเลยถูกไหม ก็หมายความว่าถ้าเกิด หก อ่ะ Ezreal จะ level up ได้ง่ายมากนะครับ เขาก็ปรับขึ้นให้เป็น แปด เพื่อให้มัน level up ได้ยากขึ้นนิดนึงนะ ก็เหมือนเอามาแบบ balance กันนะตรงนี้ก็คิดว่าสมเหตุสมผลนะ ปรับ Ezreal ให้อัพได้ช้าลงนะครับเฮคาริมพี่ม้าพี่ม้าซ่าเฮคาริมเปลี่ยนความสามารถตอนเลเวลสองนะครับ เมื่อก่อนเฮคาริมเมื่อออกไปตีปุ๊บ พวก unit Ephemeral เนี่ยจะได้บวก Attack สาม เฉพาะตอนที่เฮคาริมเอ่อยังอยู่บนบอร์ดเท่านั้นนะครับ แต่เปลี่ยนใหม่ ตอนนี้เปลี่ยนใหม่แล้วเป็นเฮคาริมออกไปตี unit Ephemeral จะได้ buff บวก Attack สาม แบบถาวรนะ ต่อให้เฮคาริมตาย ก็ยังบวก Attack อยู่ ผมว่าดีดีขึ้น เพราะว่าเมื่อก่อนเฮคาริมตายปุ๊บ มันจะเหมือนเอฟเฟกต์หายไปเลยอะเฮคาริมต้องต้องรอดไง แต่ตอนนี้คือเฮคาริมตายไม่เป็นไร buff ยังอยู่ ต่อมา อีลิเลีย โอเค คือตอนนี้อีเลียจะได้ attune มานะครับ ผมเข้าใจนะว่าทำไมอีเลียถึงได้ attune อะเพราะว่าก่อนหน้านี้ตัวของ Forest Duet อะมันเป็น cost หนึ่งใช่ป่ะ แล้วอีเลียมันโหดมากนะครับ เขาเลยถูกปรับให้กลายเป็นคอร์สสอง และพอปรับเป็นคอร์สสองปุ๊บ ก็รู้สึกว่ามันใช้ mana เยอะเกินไปเล่นยาก ถูกไหม ตอนนี้เขาก็เลยให้ attune มาทำให้เหมือนว่าการที่เราเล่น Forest Duet กึ่งกึ่งๆว่าใช้ mana แค่หนึ่งเหมือนเมื่อก่อน ต่อไปอีเลียอาจจะไปอยู่กับนามิได้นะครับ Blade Dance แล้วก็ให้นามิ buff Blade ไง Blade Dance ได้ free attack ถูกไหมอ่า และ attune ก็ไปอยู่กับนามิไง แล้วนามิก็จะ buff ดาบ เพราะดาบมันเป็นหนึ่งหนึ่งอ่ะ มันมันต้องถูก buff แน่นอนอยู่แล้ว ต่อไปคงได้เห็นอีเลียกับนามิ แล้วก็คงได้เห็นอาเซียกับเฮคาริมแทนนะครับ ต่อมาคาริสตา buff stat นะครับ ให้เป็นจาก สี่สาม เป็น สามสี่ level up เหมือนเดิม ก็ทำให้ตัวมันตายยากขึ้นทำให้มันมีโอกาสที่จะอยู่รอดและ level up ได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมว่าก็โอเค ตรงนี้ตรงนี้happy เพราะว่าปกติ สี่สาม เคลียร์ง่ายนะครับ เคลียร์ค่อนข้างง่ายนะ มี deck เล่นแน่ๆ ผมว่าน่าจะกลับมาคาริสตาสามสี่ สามได้ สามสี่ stat แบบโอเคเลยอะต่อมาพี่เชนพี่เชนจะได้ barrier ว่ะ เขาบอกว่าเมื่อก่อนพี่เชนจะลงมาแล้วไม่มี barrier ให้ตัวเอง ตอนนี้จะมี barrier ให้ตัวเองแล้วนะครับ แล้วก็เงื่อนไขการ level up มีการปรับด้วย การ์ดใบนี้เห็นพันธมิตรได้รับ barrier สี่ครั้ง เปลี่ยนเป็นการ์ดใบนี้เห็นพันธมิตรได้รับ barrier ห้าครั้งขึ้นไป คือเขาเขาปรับจาก สี่ เป็น ห้า เพราะว่าเออเชนมันลงมาปุ๊บแล้วมันได้ barrier เลยอ่ะมันนับเป็น หนึ่งแล้วไง ก็เลยทำให้ไม่ได้ level up ได้ง่ายเกินไป แต่ผมว่าก็ดีนะ buff เชนให้ได้ barrier มันก็จะอารมณ์เหมือนเวลาคุณเล่นลักซ์อะแบบว่าเล่นลงมา turn ป้องกันได้อะไรเงี้ย เชนเป็นหนึ่งแชมเปี้ยนที่มีอัตราการเล่นต่ำที่สุดใน lor โคตรบูลลี่ โอเคต่อมานะครับ After Shock ลดค่าร่ายนะ จาก สี่ เป็น สาม แล้วก็เปลี่ยนความสามารถนะฮะ สร้างความเสียหาย สาม หน่วยแก่ผู้ติดตาม หนึ่งใบ ก็คือแก่ follower หรือทำลาย landmark ก็โอเค เพราะว่ายังไงปกติที่เราใส่ after shock มาเพราะเราต้องการอะไรทำลาย landmark นะครับ ตรงนี้ก็คิดว่าไม่น่าจะอะไรมากมายนะ ต่อมา Avatar of the Tides ถูก buff stat เป็น สี่หก เหมือนที่ผมพูดไว้ตอนที่เรา predict กันว่ามันน่าจะ buff stat แน่ๆนะ เพราะความสามารถมันสร้างสีสันแล้วอะนะครับ ไม่น่าปรับ น่าจะปรับที่ stat Avarosan Hearthguard ปรับ stat เหมือนที่เรา predict ไว้เหมือนกันเป็น ห้าหก นะครับนำ Hearthguard กลับสู่ความยิ่งใหญ่แบบในอดีต เหรอ <laughs> มันจะกลับมายิ่งใหญ่ได้จริงๆเหรอ ไม่น่ากลับปะคิดว่าไม่อะต่อมา Babbling Berserk อ่า buff stat เหมือนกัน ก็แบบที่เรา predict ไว้ สี่สามสาม กลายเป็น สี่สามสี่ นะครับ ก็คิดว่า เฉยๆ นะ คิดว่า สอง ตัวนี้คือเฉยๆ มาก ไม่น่าจะส่งผลอะไรมากมายอะต่อมาตัว Blighted Caretaker ถูกปรับจาก หนึ่งหนึ่ง กลับไปเป็น สองหนึ่ง เหมือนเมื่อก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อก่อน สองหนึ่ง ยังมีคนเล่นนะ พอเป็น สามได้หนึ่งหนึ่ง แล้วไม่มีคนเล่นเลยนะครับ ก็ตัวนี้อาจจะกลับมานะ Blighted Caretaker ผมว่าดีนะครับ กลับมาเก่ง ต่อมา Bright Steel Protector นะครับ ตัวนี้ก็ สอง ได้ สอง หนึ่ง ก็ก็ไม่แปลกนะครับ เพราะว่ามันมีความสามารถไง มี text Kamaburan Dragon ถูก buff stat จาก สี่สาม เป็น สี่สี่ เพิ่มเลือดหน่อย เพราะว่าตัวมังกรที่มี Fury อ่ะ เขาต้องการเลือดเยอะๆเว้ย เพื่อเอาไปตีแล้วตัวเองไม่ตายแล้วอีกฝั่งตายแล้วตัวเองโตขึ้น แต่ถามว่าจะกลับมาเล่นไหมผมคิดว่าเฉยๆ ก็ White Flame เป็นยังไงไอตัวนี้ก็เป็นอย่างนั้นอะ Chief Nagotak ปรับ stat นะครับจาก สามสาม เป็น สองสี่ แล้วก็เปลี่ยนความสามารถด้วย เปลี่ยนเป็นเมื่อพันธมิตรของคุณแปลงร่างฮิวพลังชีวิตของมันจนเต็มและมอบ หนึ่ง หนึ่ง และ Impact ผมว่ามันเก่งนะ ตัวเนี้ย สาม ได้ stat สอง สี่ อ่ะ ตายยาก คือถ้าเกิดเล่น deck Transform ก็ใบนี้ก็น่าใส่มากขึ้นนะครับ ถ้ามัน Impact แล้วมันจะแปลงร่างง่ายขึ้นนะ ใช่ ก็ก็ส่งผลตรงตรงส่วนนั้นด้วยนะครับ ผมว่ามันอาจจะไปอยู่ได้ใน deck นา Poppy Transform อาจจะเป็นไปได้ Crumble ห้า เป็น สี่ make sense นะครับ ห้า มันหนักไปนะ แต่ผมว่า Crumble ถูก buff เป็น สี่ อ่ะ โอเคแล้ว ถ้าเป็น สาม มันจะเก่งเกินไป เพราะว่า Crumble มันสามารถฆ่า unit ได้นะครับ Disintegrate ใบนี้ถูก nerf นะ คือ Disintegrate จะไม่ทะลุ Barrier แล้วไม่ทะลุ Tough แล้วนะครับ ถ้าเกิดเราดีลแค่หนึ่ง damage ใส่ Tough ต่อไปนี้เราจะไม่สามารถใช้ Disintegrate บวก White Fist ฆ่า Tryndamere ร่าง สอง ได้อีกต่อไป <laughs> ผมว่าแค่นี้มันก็ไม่ได้ไม่ได้แย่นะ ในความรู้สึกผม Disintegrate ที่โกงจริง ๆ เลยอะคือทะลุ Tough กับทะลุ Barrier เว้ยอันนั้นคือแบบโคตรโกง แต่ว่าเรื่องของ cost ที่มันจ่าย ผมยังมองว่าไม่ได้เวอร์มาก เพราะอย่างน้อยการที่คุณจะใช้ Disintegrate แล้วอีกฝั่งตายอะคุณต้องใช้การ์ดอย่างน้อย สอง ใบเลย อย่างเช่น Disin บวกกับ White Feast อย่างเงี้ยก็เป็น สี่ mana และการ์ดสองใบด้วยนะ หรือ Disin กับเอา unit ไปตี ก็เท่ากับเสียการ์ดสองใบเหมือนกัน เวทกับ unit ต่อมา Ember Monk Ember Monk ก็คือ Ember แบบไม่มั่นใจ เพราะ Ember Monk <laughs> ค่าร่าย สี่ เปลี่ยนเป็น สาม นะ แล้วก็ถูกลด stat ลงเหลือ สอง สาม ก็ทำให้มันเล่นง่ายขึ้นนะเพราะว่าลงได้เร็วขึ้น หมายความว่ามันจะถูก buff stat ได้เร็วขึ้น เฉยๆว่ะ ผมว่า buff มาก็ยังไม่เก่งอ่ะ เพราะว่ามันก็ต้องรอลง unit อยู่ดีอ่ะ มันถึงจะได้ stat ที่ value จาก สาม ได้ สาม สาม ก็ไม่ value นะ ต้องเป็น สาม ได้ สี่ สาม สาม ได้ สี่ สาม เท่ากับคุณต้องลง unit สองตัว ผมว่า ก็ยังเฉยๆอะโดนจริงๆด้วยเฟอร์รอสเป็น สองหนึ่ง ปรับ stat หน่อย เพราะว่ามันคุ้มเกินไปนะ ลงมา สอง ได้บอร์ด สอง สอง แถมได้การ์ด cost หกอีก ได้การ์ดเวทมาใช้อีก คุ้มไปได้ทั้งบอร์ดได้ทั้งการ์ดเสก ต่อมา Gleaming Lantern ถูก nerf นะครับ stat ลดลงจาก สาม ได้ สาม สาม เป็น สาม ได้ สาม สอง นะครับ ตายง่ายขึ้นนะ โดน Mystic Shot ตายแล้ว เคลียร์ง่ายขึ้นก็ก็ดีดีนะครับ ต่อมา Hot Head ถูกปรับเป็น สาม สาม ผมว่า Hot Head มาเว้ย เชื่อผมปะสามได้ สาม สาม ตีไปอย่างน้อย อาจจะได้ถึง สอง รอบก่อนที่มันจะตาย ทำให้มันสามารถ buff keyword และบวก หนึ่ง หนึ่ง ได้ถึง สอง ครั้ง Inspiring Marshal จาก สี่ ห้า เป็น ห้า หก ปรับ stat เฉยๆ ดาบทรายจะแจ้งเกิดแต่ถูกคุมกำเนิดนะครับผมตรงนี้แต่ไม่ลด cost เพราะถ้าเกิดลด cost เนี่ย มันจะทำให้ deck ดาบทรายกลับมาเก่งมากเหมือนเมื่อก่อนนะ แต่ หก ได้ สี่ ห้า กากไป หก ได้ ห้า หกกำลังดีนะครับผม ต่อไป Justice Rider ปรับแค่ stat อย่างเดียวเหรอ เป็น สี่ ได้ สาม ห้า ถ้าอยากได้บอร์ด cost สี่ ใบนี้ก็น่าใส่มากขึ้นอะใน deck Flash Bomb นะครับ เพราะว่า สี่ ได้ สาม ห้า ก็เคลียร์ยาก ก็อาจจะอาจจะได้เห็น Justice Rider ใน deck ของเคทลินมากขึ้น ต่อมาคาฮิลี่นะครับ ถูก buff มาลดค่าร่ายนะจาก หก เป็น ห้า แล้วก็ปรับ stat ลงมาเป็น สาม สาม หมายความว่าคาฮิลี่จะเล่นได้ง่ายขึ้น เมื่อก่อนจ่าย หก รู้สึกว่ามันมันมันเล่นได้ช้าเกินไปถูกไหมจ่ายหนักไป ตอนนี้ปรับมาเป็น ห้า ก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ The Lady of Blood buff stat สี่ ได้ สอง สี่ เป็น สี่ ได้ สาม สี่ ก็ก็ make sense มากขึ้นนะครับ ให้คุ้มค่าร่ายมากขึ้น เฉยๆอ่ะไม่น่าจะมีคนใช้ Lady of Blood อยู่ดี Lava Lizard เพิ่ม keyword ให้นะ เพิ่ม Impact ให้ งี้ต่อไป Lava Lizard อาจจะน่าน่าน่าเล่นมากขึ้น น่าใส่มากขึ้น เพราะมี Impact มันจะทำให้ปลดความสามารถในการ transform ของ unit ตัวอื่นๆอ่ะของเราอ่ะ มันเกิดได้ง่ายขึ้นนะ เพราะว่าตัวนี้มี Impact และตัวนี้มันเป็นตัวต้นเกมไง โอ้ Legion Legion นะครับ ถูกปรับนะ จากตีทะลุเอาออก เปลี่ยนเป็น Fearsome แทน ตรงนี้ก็คือบอกเลยว่าลาก่อนเปลี่ยนเป็น Nasus สองจุดศูนย์ ตรงนี้นะครับ Atrocity จะไม่ใช่แค่ Tech Card เออ Atrocity ต้องใส่ถ้าเกิดอยากเล่น Legion นะ เพราะว่าตัวมันจะใหญ่ แต่ว่ามันตีไม่เข้าอ่ะ Noxus มันมีใบ buff Attack บวกตีตีทะลุเนาะ ถ้าอย่างนั้นผมว่าใบนั้นจะต้องถูกใส่เข้ามาเพิ่มใน deck ของ Viego Legion นะ ก็จะยังสามารถปิดเกมได้อยู่ Mark Wolf Shaman ถูกปรับ stat นะครับ จาก สามสาม เป็น สองสี่ แล้วล่าง สอง จาก ห้าหก เป็น สี่หก โอกาสรอดมากขึ้นนะ เพราะว่าเมื่อก่อนเลือด สาม regen มันแทบจะแบบใช้ยาก ตอนนี้เป็นเลือด สี่ แล้วมันก็จะ trade อะไรได้แบบได้ง่ายขึ้น ตายยากขึ้นนะครับ p a t r i c i Broadwing ถูกเอา Challenger ออกนะครับ ตรงนี้จะต้อง ลง Broadwing ก่อนนะ แล้วก็ลง unit อะไรก็ได้อีกหนึ่งตัว ถึงจะทำให้ Broadwing มี Challenger ก็จะเหมือนนก Feather Tracker นะครับ ก็ไม่ไม่แย่ไม่แย่ ยังอยู่ถือว่ายังอยู่ได้ แต่ก็ให้มันแบบโกงน้อยลง ตอนนี้มันมันโกงมาก Promising Future จาก cost สี่เป็น cost หกเชโดก็คือ deck deck Frozen Troll คือลาก่อนนะ Quicksand นะครับ เปลี่ยนเป็นเมื่อเล็งเป้าหมาย unit สองใบ มอบลบหนึ่งศูนย์และยกเลิก keyword ด้านบวกของการ์ดเหล่านั้นในรอบนี้ เฉยๆ ไม่ได้ต่างอะไรจากเดิมมาก เพราะว่าเหตุผลที่เราใช้ Quicksand คืออะไร ลบ keyword ก็ยังยังยังน่าใส่อยู่เหมือนเดิม Resplendent Stellacorn ปรับ stat จาก สี่ห้า เป็น ห้าหก ก็ make sense ขึ้นนะครับ จ่าย ห้า ได้ ห้าหก อาจจะใส่ใน deck ของพวกโซลกาโซลกาทำเคนนะ Reptile Lex ปรับ stat นะครับจาก หกสี่ เป็น เจ็ดห้า แล้วก็ Cannon Barrage นะครับจาก หก ครั้ง เปลี่ยนเป็น เจ็ด ครั้งเหมือนเมื่อก่อน ก็ก็ make sense Sand of Time นะครับ เปลี่ยน Instant Century เป็น Fleeting ไม่ได้ส่งผลมากมายอ่ะ เพราะปกติเวลาเราใช้ Sand of Time ก็คือ เสร็จปุ๊บ เราก็ใช้ Instant Century ต่อเลยอ่ะ ไม่ไม่ได้ส่งผลมากมายอะไรขนาดนั้นนะนิดหน่อย นิดนิดนิดหน่อย ต่อมา Squeaker ปรับ stat นะ จาก หนึ่งหนึ่ง เป็น หนึ่งสอง อ่าตามที่เราได้คุยกันไว้ ผมคิดว่าไม่มีใครเล่นอ่ะ ยกเว้นคนที่จะเล่น deck ของ Mega Yordle เท่านั้น The Arsenal Buff ปกติพี่แกก็เคลียร์ยากอยู่แล้วนะ buff stat แปดหก เป็น เก้าเจ็ด เขาให้ผลว่าการนำ keyword สอดแนมก็คือ Scout นะครับ ออกไปจากการเสกของอาร์เซนอลจะทำให้เหมือนเป็นการทำร้ายเขาหน่อยๆ เราก็เลยให้เขาอึดขึ้นและโหดขึ้นอีกนิด ให้สมกับชื่อ The Arsenal Cookie เหมือน Fair Trade มั้ง แต่ผมว่าจริงๆ ก็ไม่ต้อง buff stat ก็ได้ป่ะ ปกติก็ตายยากตายเย็นอยู่แล้วนะ ต่อมา The Prefect นะครับ buff stat จาก สาม ได้ หนึ่ง สาม เป็น สาม ได้ สอง สาม ก็ make sense นะครับ สาม ได้ หนึ่ง สาม กากไป กากไปมากๆ Trifarian Ancestor นะครับ อ๋อ ถูก re กลับไปเหมือนเมื่อก่อนนะ จาก cost ห้า เป็น cost สี่ ก็ตัวนี้ก็จะทำให้ deck ที่เป็น Reputation deck Ash deck Yeti อะไรก็ตามแต่จั่วได้ง่ายขึ้นนะ เพราะตัวนี้ cost ถูกลง Vanguard First Blade ปรับ stat จาก สี่ ได้ สอง สอง เป็น สี่ ได้ สาม สาม ก็น่าใส่มากขึ้นนะครับ มันโหดขึ้นมาประมาณหนึ่งเลยนะ buff หนึ่ง หนึ่งอ่ะ เอาไปใส่ใน deck Elite อ่ะ Windfarer Hatchling ปรับ stat นะจาก สี่สอง เป็น สี่สาม ไม่ไม่น่าใส่เหมือนเดิมนะครับ <laughs> ปรับไป common ยังไม่ craft เลยเล่นเลย <laughs> แรงมาก โอเค ต่อมา Yordle Contraption นะ ถูกปรับเป็น สี่ mana นะครับ ก็ลดค่าร่ายของการ์ดทำลาย landmark ลง Zenith Blade เปลี่ยนจากมอบตีทะลุเป็นมอบตีทะลุให้ในรอบนี้ โอ้โหหนักนะ คนที่เล่น deck Pantheon ยูมิต้องร้องไห้ อย่างนี้ Riot ต้องปรับอีกใบหนึ่งนะ ต้องปรับลีโอนาด้วยนะ เพราะว่า Riot เคยบอกว่ามันก็คงแปลกๆ ถ้าเกิดสมมุติว่าลีโอนาเขาถือ Zenith Blade อยู่แล้ว แต่เขาไม่มีตีทะลุ อย่างนี้ลีโอนาก็ต้องถูก nerf นะครับ จากตีทะลุเป็นตีทะลุแค่ turn เดียวที่ลงมา skin แชมเปี้ยนนามิว่ะ นี่ผมบอกแล้วนามิ นามิอีลิเลียต้องมาเขา buff skin นามิมาด้วยนะครับ เฮ้ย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 บอร์ดใหม่เหรอ เฮ้ย บอร์ดใหม่เจ๋งว่ะ ดูแบบบอร์ดเกมจัดๆ ต้องเติมร้านไหนถึงจะถูกครับ ยื่นใหม่ เอ้า นี่คุณ คุณ คุณยังไม่รู้เหรอเนี่ย เฮ้ย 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 ก็ต้อง Noti Shop ดีครับ ร้านนี้นะครับ ถูกรวดเร็วและปลอดภัยแน่นอนนะครับ ถูกมากนะครับ ผมไม่เคยเห็นร้านไหนถูกกว่านี้นะครับ นะ เออ ไปลองตำกันดูนะครับผม แล้วคุณก็จะไม่เสียดายเงินที่เติมไปนะครับ เพราะว่าคุณจ่ายแค่นิดเดียว แต่ว่าคุณได้ coin ในเกมเยอะนะครับ โอเค เรามาดู skin กันต่อ เฮ้ย ทอยเต๋าอะ นามิหรือเลอบลอง โคตรจะเหมือนเลอบลอง แต่แต่ผมเฉยๆว่ะ หน้าตาเลเวลหนึ่งน่ากลัวมากเลยอะเนี่ย <laughs> ต่อมาอันนี้แหละบาทเหรอ บาทบาท บาท skin บาท เดี๋ยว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 ขายราคาเท่าเท่านามิไหมเนี่ย แค่เปลี่ยน costume เฉยๆอะแต่แอนิเมชันอะไรไม่ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ตรงนี้ ต่อมา เฮ้ยฟิสเฮ้ยฟิสน่าจะเท่นะเนี่ยฟิสฟินสเลเยอร์แค่นั้นเหรอเปลี่ยนปลานะครับ เปลี่ยนปลาเป็นตัวใหม่ ไม่ต่างจากบาทมังลีซิน ลีซินมัง ก็ไม่แน่ใจว่าใช่ลีซินหรือเปล่านะครับ ตัวนี้เพราะว่าลีซินมังซีเลียนไววูดแล้วก็มีดาเรียส นี่ไงครับ เหตุผลที่เขา buff ดาเรียสมาเมื่อ patch ที่แล้ว เพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่า skin ดาเรียสเข้าแล้ว แค่นั้นนะครับ skin ดาเลียสเข้าแล้วตรงนี้นะ กระดานใหม่นะครับ บอร์ดใหม่ บอร์ดสวยอยู่นะ ผมผมชอบค่อนข้างชอบบอร์ด ต้องรอดูว่ามันมีลูกเล่นอะไรบ้าง เอ่อ emote ลับ emote ร้องไห้ เบ็ดเตร็ดนะครับ ตรงนี้ โอ้โห นี่ไง นี่แหละที่ผมต้องการที่สุดเว้ยทุกคน เพิ่มปุ่มข้ามปุ่ม skip ให้กับ Weekly Vault นะครับ นี่แหละ นี่คือที่ผมต้องการ ผมต้องการตั้งแต่วันแรกที่ผมเริ่มเล่นเกมนี้นะครับ เมื่อ สอง ปีที่แล้ว หมดแล้ว ตรงนี้ก็แก้บั๊กเฉยๆไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดของ Patch สามจุดหนึ่งศูนย์ นะครับผม